สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา เรากำลังจะเริ่ม challenge ครั้งใหม่ ไปดูกันเลย มันต้องสนุกมากแน่นอน ว้าวเป็นเค้กที่สวยมากๆเลย มาดูกันว่าใครจะได้เลีย ใครได้กัด หรือใครไม่ต้องทำอะไรเลย ย่าสวยจริงๆ กัดเหรอ สบายมาก โอ้ เค้กต้องหวานมากแน่ๆ พร้อมจะเลียแล้ว เวนส์เดย์ไม่เอานะ อืม เยี่ยมเลย
Yummy.
อร่อย อร่อยมากๆ ติง ไปเอามาจากไม้ซะ เขาเพลินกันไปแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย หัวขโมย หนีไปจากฉันไม่ได้หรอก เอามาเค้กของฉัน จริงๆแล้ว ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วนะ ทำให้มือน้อยๆของฉันเจ็บปวดด้วย เอานี่ไปเลยไหม อะไรอะฮะ เอาแบบนี้เหรอ งั้นก็รับไป พอกันที นายจบเห่แล้ว โอ้ อย่าคิดว่า อย่าไปก่อนดีกว่า กินอะไรเนี่ยเหม็นแบบนี้ เวนส์เดย์ เอาการ์ดมาเร็วๆเข้า ให้เลียปลาหมึกยักษ์เหรอ ฝันร้าย อย่าไม่อยากกัดมันเลย โชคดีเป็นบ้า
Hey.
มาเป่ายิงฉุบกันค่ะ ย่าชนะแล้ว น่าขยะแขยง ฉันต้องอ้วกแน่แน่เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว
Gross.
หรือว่าจะไม่นะ ฉันไม่อยากเลียมันเลย
Oh, man.
นี่มันแย่ที่สุด ฝันร้ายชัดๆ ฉันทำแล้ว คุณย่าลุยเลย เออ การเล่นสนุกดีนะ อย่าไปก่อน challenge ก็คือ challenge โอ้ย มันคือสัตว์ประหลาดชัดๆ ย่าจะรีบกิน เริ่มจากไหนดีล่ะ หนวดเหรอ โอ้ย มันเหนียวจังเลย หลานชายช่วยดึงหน่อยสิจ๊ะ ได้เลยฮะ ดึงเลยคุณย่า โอ้ย อย่าคิดว่าย่าไม่เป็นไร โอ้ไม่นะ ปล่อยย่านะสัตว์ประหลาด ไหม ดูเหมือนมันจะดูดแน่นมาก เร็วเข้าช่วยย่าด้วย
Uh-oh.
โอ้ วิกของย่าไปไหนแล้วฮ่า อะไรกันเนี่ยฟาสต์ฟู้ดเหรอย่าไม่กินหรอกนะ
Oh.
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณย่าเอาการ์ดไปก่อน โอ้เยี่ยมเลยได้กิน โอเคเลียนิดเดียว อย่างเซ็ง เอาล่ะไปกันเลย อย่าแซงคนแก่นะเจ้าหนุ่ม ตอนนี้คือตาย่า โอ้ย กามย่าค้างนะ งั้นก็จะเลียทีละชิ้นแล้วกัน
Yummy.
เยี่ยมเลยใกล้หมดแล้ว ย่าจะลองให้หมด เอาล่ะนี่จะเบอร์เกอร์ของหลาน ลองได้โอ้ไปซ่อนที่ไหนเนี่ย ผมเปลี่ยนใจแล้วไม่อยากกัดเบอร์เกอร์แล้ว เร็วเข้าเร็วเข้าโอ้ยมันมีแต่น้ำลายของคุณย่า น่าขยะแขยง มันเหนียวแล้วก็เมือกมาก เป็นไงถูกใจไหมไม่นี่มันแย่มากเลย ต้องฆ่าเชื้อโรคในปากด่วน โอ้ย ตอนนี้ก็ยังชั่ว เอาไหมฮะคุณย่า มันคืออะไรเนี่ยน้ำหอมเหรอ โอ้ดีจัง
Oh my.
กระบองเพชรหนามแหลมเฟี้ยว อะไรกันเนี่ยล้อเล่นใช่ไหม เอาการ์ดไปดูกันได้ โอ้ไม่นะกัดกระบองเพชร ส่วนย่าโชคดี เอาล่ะมาดูกัน ลุยเลยไหม หนามมันแหลมมากอะ โอ้ยเจ็บจังเลย รู้อะไรไหม ฉันขอผ่าน
Hey!
ถามจริงทำไมใจร้ายจังเลยอะ โอ้ยแม่จ๋าเรื่องที่น่าสงสาร น่าสงสารจังไม่เป็นไรนะย่ามีพลาสเตอร์ นี่จ้ะ ขอบคุณฮะคุณย่า เอาล่ะถึงตาเธอแล้วเวนส์เดย์
Hmm.
ก็ได้ฉันแค่ต้องคิดก่อนวิธีกำจัดหนามแหลมๆแหนบไม่ช่วยอะไรเลยนี่ ไม่ได้ผลแต่รู้อะไรไหมฉันจะย่างมันด้วยไฟฟ้า มาลองเผามันเลย และมันจะหัวล้านอย่างรวดเร็วเหมือนกระปูของฉัน โอ้ใช่ วิเศษมาก และเท่านี้ก็กินได้แล้วล่ะ เวนส์เดย์เธอคือแม่มดชัดๆ อืม ฉันขอประกาศเลยกระบองเพชรสุดยอดมาก เออ มันคืออะไรเนี่ย อาหารหมาเหรอ ไมค์ อย่านิสัยเสียนะ ห้ามโกง ทุกคนต้องเล่นอย่างซื่อสัตย์ และก็เลือกไพ่ไป เยี่ยม โอ้ ขาดไม่ถึงเลย อย่าบอกนะว่าต้องเลียอาหารหมา โอ้ ไม่ ขอผ่าน เวนส์เดย์เอาไหม เธอเริ่มก่อน โอ้ยแม่จ๋า น่ากลัว กลิ่นเหม็นน่ารังเกียจมาก ไม่ ฉันทำไม่ได้ แย่ ไหม แล้วย่าเกี่ยวอะไรด้วย ระวังหน่อยสิ โอ้ ใช่แล้ว ย่าจะกินอาหารหมา แค่นี้ย่าทำได้อยู่แล้วล่ะ ก็ได้ เป็นไงเป็นกัน อะไรกันเนี่ย รสชาติไม่เลวเลยนะ อาหารหมารสชาติเหมือนตับบด เอามาทาบนขนมปังได้ มันจะต้องอร่อยมากแน่ๆ ล้อกันเล่นใช่ไหม โอ้ ดีจังเลย ฉันจะอ้วกแล้ว ไม่ขอบคุณฮะคุณย่า ครั้งหน้าดีกว่า หรือไม่เลยดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ บาย นี่คือ challenge ทำอาหารกับอีนิดคุณย่าและเวนส์เดย์ หนูน้อยจูลี่จะให้แบบทดสอบกับพวกเขา และพวกเขาต้องทำอาหารให้เธอ มีคนหนึ่งจะชนะและสองคนที่แพ้ ไปกันเลย มันต้องสนุกแน่นอน งานแรกทำไอศครีมให้หนูนะคะ ทุกคนเข้าใจไหมเวนส์เดย์พร้อมแล้วคุณย่าก็เหมือนกัน อีนิดก็ด้วย สุดยอดมาเริ่มกันเลย ผสมครีมกับนมข้นในชาม ผสมด้วยตะกร้อมือ สนุกจัง แบบนี้แหละ และทีนี้ก็ใช้เมนทอส รู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น อะไรงั้นเหรอ ย่าไม่เข้าใจเลย มันจะทำให้ส่วนผสมแข็งตัวแล้วก็กลายเป็นไอศครีม เคี้ยวเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วก็เป่าลมหายใจเย็นๆออกมา ได้ผล ดูสิทุกคน ใช้ช้อนตักลูกไอศครีม และก็วางใส่จาน มันทำให้เธอนึกถึงตัวอะไรไหม ดูสิน่ารักจัง เอาถ้วยวาฟเฟิลมา และแน่นอนครีมสกิทเทิลส์ ดูสิสดใสแค่ไหน มันเป็นสีรุ้ง เรากำลังทำแผงคอและหางของยูนิคอร์น โอ้โห สวยมากๆเลย และแค่ต้องเพิ่มตาจากสกิทเทิลส์แล้วก็เขาสวยๆฉันก็เป็นยูนิคอร์นได้เหมือนกัน แต่ว่าไอศครีมของฉันต้องการเขานี้สำเร็จ ดูเจ๋งมาก ใช่แล้วจะน่ารักง้องั้นตอนนี้ก็ตาย่าแล้ว มาดูกันว่าสูตรไอศครีมของย่ามีอะไรบ้าง ย่าจะใช้สูตรนี้แหละ มาทำไอติมกันจ้า เอาเครื่องปั่นออกมา เปิดฝา และใส่โยเกิร์ตลงไป
Oh, yes?
มันเหมาะสำหรับไอศครีมมากๆ ใช่แล้ว
Yes.
และตอนนี้ก็น้ำตาลเล็กน้อย
Okay.
และเพิ่มผักโขมนิดหน่อย วิเศษ ไอศครีมจะไม่เพียงแค่อร่อยเท่านั้นแต่ยังดีต่อสุขภาพด้วยเหลือแค่ผสมให้เข้ากัน เรียบร้อย กลิ่นหอมเหลือเชื่อ เทลงในแม่พิมพ์ไอติม เสียบไม้และเอาไปเข้าตู้เย็น สุดยอด ทีนี้เราจะทำน้ำหวานสตรอเบอรี่กัน ย่าต้องการสตรอเบอรี่สดๆ จากสวนเท่านั้น แต่ว่ายังไม่พอนะ ย่ามีไอเดียแล้ว เดี๋ยวย่ากลับมามารอรถเมล์กัน โอ้โห พายุเข้า ไม่ดันกันได้ไหมจ๊ะ
Okay.
โอ้ย่ามาถึงแล้ว เข้าไปในป่ากันเถอะ
Really?
ไม่มีใครอยู่แถวนี้ใช่ไหม เยี่ยม ย่าต้องการรังผึ้ง ย่าจะเอาน้ำผึ้งมา แบ่งให้ย่านะจ๊ะขอบใจ ทีนี้ก็กลับบ้านได้
No.
สาวๆ ย่ากลับมาแล้วจ้า ย่าเอาน้ำผึ้งสดๆมาด้วย เราต้องการมันเพื่อเพิ่มความอร่อย เทน้ำผึ้งใส่สตรอเบอรี่ ใช้ช้อนคนให้เข้ากัน เอาไอศครีมออกมาจากตู้เย็น และก็จุ่มลงไปในน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ แบบนี้เรียบร้อย ตอนนี้ไอติมของย่าก็พร้อมแล้ว สวยงาม ย่ายังอยากกินเองเลย ดูนะว่าฉันคิดอะไรได้ ฉันจะทำไอศครีมบนจาน ต้องผสมครีมกับนมข้น และใช้ดอกกุหลาบสีดำ ใส่กลีบในส่วนผสม และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ออกมาเป็นส่วนผสมของไอศครีมสีดำที่สมบูรณ์แบบ เทลงบนจานพิเศษ และเกลี่ยส่วนผสมให้กระจายทั่ว พื้นผิวมีความเย็นอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้ของเหลวแข็งตัวอย่างรวดเร็ว ดูสิ หั่นและก็ม้วน ใส่ไอศครีมม้วนในถ้วยกระดาษ ทีนี้ก็เหลือแค่ตกแต่ง และก็ใช้บลูเบอร์รี่
All right, all right, all
มันอร่อยมากและฉันก็ชอบ ทั้งสดจากสวน และโรยสปริงเคิลสวยๆสักหน่อย เท่านี้ก็เรียบร้อย ดูสวยงาม
Hey.
เย้ ไอศครีม นี่คือของหวานสุดโปรดของหนูเลย มาเริ่มจากอันนี้กันดูไม่ธรรมดา นี่คือครั้งแรกที่หนูได้กินไอศครีมสีดำ อืม อร่อยมากๆ เก่งมากเลยเวนส์เดย์ ต่อไปก็มาลองไอติมกัน สีสวยจัง ทีนี้ก็มาดูรสชาติ อืม โอ้โห อร่อยเหลือเชื่อ คุณย่าทำไอศครีมได้ดีมากเลยค่ะ ขอบใจนะจ๊ะหลานรัก
All right, all right, all right.
เหลือแค่ต้องลองไอศครีมจากพี่สาวคนโปรด อีนิด มันสวยมาก ใช้ช้อนตัก โอ้โห มันคือไอศครีมรูปยูนิคอร์นและก็อร่อยมากๆ อีนิดชนะ เย้ ฉันชนะ บอกแล้วไง รู้ไหมว่าครั้งนี้หนูต้องการอะไร ทำสลัดให้หนูกินนะคะ เร็วเข้าทุกคนหนูเชื่อในตัวทุกคนนะ ไปกันเลย ใส่ผักสลัดเยอะๆ ทีนี้เอาอกไก่มา ก่อนอื่นต้องทำให้สุก งานนี้ฉันจะใช้กระแสไฟฟ้า ฉันแนะนำให้ทุกคนขยับออกไปจะได้ไม่รับบาดเจ็บ เสียบสายไฟเข้าเต้าเสียบ เปิดสวิตช์แล้วก็ล่อไฟมา
Oh no!
มันได้ผล ดูสิทุกคน มาตรวจสอบกัน มันได้ผลจริงๆ ทีนี้เหลือแค่ต้องหั่น ขวานสามารถหั่นทุกอย่างได้ขาด สุดยอด เอาไก่ไปใส่กับผักสลัด และทีนี้เราต้องการไข่อีกาไปให้พ้น นกน่าสงสาร ฮ่าฮ่าดีจังมีคนตกใจ ใส่ไข่ในสลัด พวกมันมีขนาดเล็กมาก เราต้องการขนมปังกรอบจากขนมปังเก่าๆ ใส่ลงไปเลย เอาเห็ดรูปหัวกะโหลกมา และสลัดก็พร้อมแล้ว เออ นี่มันอะไรดูไม่น่ากินเลยอะฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันจะทำสลัดหวานๆจากขนมแสนอร่อย อีนิดนี่มันอะไรกันสลัดคนดีต่อสุขภาพ ใครพูดกันแบบนั้นคะ ฉันจะทำสลัดที่อร่อยที่สุด แกะเยลลี่ใส่ชาม เยลลี่หลายๆเยอะๆ คุณย่าอะไรคะ ไม่อีนิด เธอจะทำแบบนั้นไม่ได้ แล้วทำไมล่ะหนูทำอยู่ ตัดเส้นเยลลี่เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปเลยสวยจัง เยลลี่อีกเยอะๆสกิทเทิลส์แล้วก็ลูกกวาดเนิร์สสุดยอดไปเลยสดใสจัง เอาที่คีบมา ฮ่าฮ่าคุณย่าที่คีบมีชีวิต ผสมให้เข้ากัน และก็เอาสลัดใส่จาน เรียบร้อย พร้อมแล้วค่ะ ทุกอย่างแย่มาก เดี๋ยวย่าจะสอนวิธีทำสลัด มันง่ายเหลือเชื่อ แค่ฉีกผักใส่ชาม เยี่ยม และทีนี้ใช้กระทะและก็ทอดอกไก่ ทอดทั้งสองด้านให้สุก และต่อไปก็ ใช้มีดคมๆหั่นไก่ มันสำคัญมากที่ต้องหั่นอกไก่ให้เป็นสี่เหลี่ยม เยี่ยมไปเลย สวยงาม ทีนี้เราก็เอาไปใส่จานได้ และเราต้องการขนมปังกรอบแสนอร่อย ตอนนี้มันแข็งมากแต่สำหรับสลัดถือว่าสุดยอด และต่อไปก็เทลงไปเลย ทีนี้ใช้เบคอน ทอดในกระทะ อืมกลิ่นหอมจัง อร่อยใช่ไหม เยี่ยม ทีนี้เอาเบคอนออกมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้แหละจ้า เอาไปใส่ชาม และมะเขือเทศเล็กๆ หั่นครึ่ง และขั้นตอนสุดท้ายขูดชีส เรียบร้อย
Hey.
จูลี่ลองเลยจ้า ได้เลยค่ะ พวกเขาทำได้ดีมาก หนูอยากจะลองเร็วๆแล้ว หนูจะเริ่มจากจานนี้ สลัดจากขนม มาลองกัน อืม สุดยอด อีนิดนี่เป็นความคิดที่ดีมาก แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ไข่เหรอ มันดิบอ่ะ ผลร้ายชัดๆ หนูจะไม่กินนะ เวนสเดย์นี่เป็นความคิดที่แย่มากเลย แล้วนี่คืออะไร โอ้โห น่ากินจัง มาลองกัน เป็นไง วิเศษไปเลย ถูกใจหนูมากๆ คุณย่าชนะด้วยสลัดจานนี้ แน่นอนไม่เห็นต้องสงสัยเลยสักนิด ทุกคนพร้อมไหม ครั้งนี้ทำเบอร์เกอร์ให้หนูนะคะ อีนิดหนูมองแล้วว่าเธอพร้อม คุณย่าก็ว่างานนี้ง่าย เวนสเดย์รู้วิธีทำให้หนูประหลาดใจเสมอ เอาล่ะติง ฉันต้องการความช่วยเหลือ ขอบคุณสำหรับขนมปัง มันสมบูรณ์แบบ
Okay. Oh my.
ขนมปังน่ากลัวจัง มันจะกินทุกคน <laughs> ฮะ แค่ล้อเล่น ต่อไปเอาเนื้อมา เฮ้ย มันถูกแช่แข็ง ก็ ฉันคิดออกแล้วว่าจะทำยังไง นี่คือเครื่องช็อตไฟฟ้า คุณย่าเป็นอะไรไป จ้าทุกอย่างเรียบร้อยดี เวนสเดย์จะทำให้เรากลัวสักที ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย มาย่างเนื้อกัน เพิ่มความแรง ไม่ต้องกลัว จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับใครหรอก แค่กับเนื้อ
Okay.
เยี่ยม มันสุกแล้ว ทีนี้ก็มาประกอบเบอร์เกอร์กัน มีสลัดเนื้อ โอ๊ย ไม่อร่อยเลยขนมปังเนี่ย อีเดนเห็นขนมปังของย่าไหม ไม่ ไม่เห็นค่ะ แล้วมันหายไปไหน โอ้ไอเดีย เพราะว่ามันมีขนมปัง งั้นย่าจะใช้อะโวคาโดแทน หั่นออกเป็นสองซีก ได้แล้ว และก็ปอกเปลือกอะโวคาโดด้วย และใส่ผักสลัด และจากนั้นมันก็จะเป็นมะเขือเทศ มันจะเป็นเบอร์เกอร์ที่ดีต่อสุขภาพมากๆ ย่าเตรียมกล่องสำหรับเบอร์เกอร์ของย่ามาด้วย เพื่อให้จูลี่ได้รู้ว่าเธอกินเบอร์เกอร์ของใครอยู่ หลานสาวของย่าต้องชอบมันแน่ๆ เรียบร้อย น่าเบื่อค่ะคุณย่า เอาล่ะ เราต้องทำซอส ตำมะเขือเทศในครก มาลองกัน โอ้ อร่อยนะ
Oh, yeah?
นึกอะไรออกแล้วล่ะ โอ้ คุณย่า ตื่นขึ้นมาเร็วๆนะคะ มันก็แค่ซอส โอ้ไม่นะ คุณย่าลุกขึ้น ไม่เป็นไรนะคะ เวนส์เดย์จะทำให้ย่ากลัวอีกแล้ว
Okay.
ขอบใจจากอีนิดเวนส์เดย์อย่าทำแบบนั้นอีกนะ ค่ะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ จริงด้วย เพิ่มซอสที่เบอร์เกอร์
Nice.
ทีนี้ก็มาหั่นชีสสีดำกัน และประกอบขนมปัง ฉันได้เตรียมกล่องสุดพิเศษไว้แล้ว จูลี่ต้องชอบไอเดียด้านมืดของฉันแน่ๆ และเบอร์เกอร์ก็พร้อมแล้ว เนื้อดิบงั้นเหรอ แต่ฉันไม่อยากทำอาหารจากเนื้อดิบอะก็ได้ค่ะ ดูสิเวนส์เดย์ทำเบอร์เกอร์ออกมา ต้องกำจัดเนื้อดิบอะอย่าแหยง โอ้จริงด้วย ฉันจะทำเบอร์เกอร์หวานๆ ใช้โดนัท มันทั้งสวยงามและก็อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ มันจะทำหน้าที่เป็นขนมปังหั่นเป็นสองส่วน เพิ่ม fluff และจากนั้นก็เยลลี่ริบบิ้น เจ๋งอ่ะ อีนิดเก่งมากจ้า เอาอมยิ้มไปสิ ว้าว ขอบคุณค่ะคุณย่า มันคือสิ่งที่ฉันต้องการสำหรับเบอร์เกอร์หวานๆ ใส่อมยิ้มลงไป และลูกกวาดสกิทเทิลส์นิดหน่อย และซีเรียลสีรุ้ง ลูกกวาดอีกเยอะๆ เพิ่มเนิร์ดมันอร่อยมากๆ และจากนั้นราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ มันทั้งหวานและก็อร่อย และกล่องตามสไตล์ของฉัน สีรุ้งเหมือนกับฉันเลย เอาเบอร์เกอร์ใส่กล่อง ปิดไว้ เรียบร้อย จูลี่ได้เวลาลองแล้ว หนูจะเริ่มจากเบอร์เกอร์โดนัท รสชาติจะเป็นยังไงนะ โอ้ย ฟันหนูอะทำไมอมยิ้มแข็งๆอยู่ข้างในด้วยอะหนูไม่ชอบเลย ต่อไปมาลองชิมเบอร์เกอร์ของคุณย่าดีกว่า มันดูแปลกๆทำไมเป็นสีเขียวอะมันทำมาจากอะไรอะเออมันคือผัก อย่าแหยงอะแล้วนี่คืออะไร มันดูน่ากลัว เบอร์เกอร์น่าขนลุก รสชาติเป็นยังไง ว้าว อร่อยมาก เวสเตคือผู้ชนะ ฉันชนะ ไม่ต้องอิจฉานะ